ฉากฉากสามเชิดออกมา เชิดออกมาแล้วร้องหงทองนะ
เออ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 
เชิดครับ ชักแรกมาก็ได้ครับ
เจรจาก่อนนะ
ชายกสินเตรียมนะฮะ
เจริญสุขเถิดปิ่นสินชัย เจ้าเหนื่อยเจ้าเมื่อยบ้างหรือไม่
นานๆทีจะได้เดินทางออกจากเมืองเมื่อยปวดเหลือเกินพะยะค่ะ
พี่ก็บอกแล้วว่าอย่าตามพี่มา ดูสิเจ้าอะเหงื่อเต็มกายไปหมดเลย เหนื่อยมากไหมน้อง
พอได้เชียวพะยะค่ะ
น้อง น้องแทนใช่ไหมลูก น้องแทนหรือเป็นตัวจริง
ตัวจริง หนูแทน
น้องตัวจริงป่ะ
ตัวจริง
น้องตัวจริงป่ะ
ใช่ใช่
ตัวจริงถ้าน้องถ้าน้องตัวจริง
ค่ะ
น้องพูดว่าพี่บอกแล้วอย่าให้อย่าตามพี่มาไม่ได้นะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราชวน
เอาเลยหนูชวนเข้ามาเลย
เออ เราชวนมาอย่า
จริงๆแล้วน้องเนี่ยเขาขอให้เรา
ให้เราพาเข้ามา
อ๋อน้อง น้องขอให้เราพามาเอาตาย
ใช่
เอาตายายเขาอ๋อหนูยังไม่ได้อ่านค่ะขอโทษที
เออ อ่านะ
ใครตามใครมา
ถึงได้ถามว่าตัวจริงหรือเปล่า
พี่ตามหนูมานะ เออแล้วพูดไง
จะบทมันโดด
ประมาณว่า
ฉากเนี้ยฉากนี้
เหนื่อยเหนื่อยนะ
ฉากนี้ประมาณนี้พอหลังจากป้องหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเสด็จพี่ผมฉันไม่ไหวแล้วพี่อะค่ะเอ้าเป็นอะไรเหรอน้องปิ่นสินชัย ฉันร้อนเหลือเกินอ่ะฉันรู้สึกเพลียฉันอยากจะเสด็จพี่ชักเรือลงให้ฉันพักพักหน่อยได้หน่อยได้ไหมเนื้อมันจะมามานี้เอาเถอะถ้าเป็นความประสงค์น้องเดี๋ยวพี่จะชักเรือลงเราจะได้พักผ่อนชั่วครู่พอหายเหนื่อยแล้วจะได้เดินทางต่อแค่นี้เลยแล้วร้องเลย
ค่ะ อ๋อ ถ้าหายเหนื่อยแล้วเราจะได้เดินทางต่อ
อ่า
เออ เมื่อได้ฟังเป็นเสียชัย พี่จะตามใจ ตัวเจ้า จะชักเรือลงเพียงชั่วครู่ ให้น้องพักอยู่เพียงชั่วคราว
ขอพระทัยพระเชษฐา มีความเมตตา พระเจ้า ให้หายเหนื่อยหลังนอนนั่ง แล้วค่อยเดินทางหลังบรรเทา
แล้วชักเรือลงเพื่อน้องเรา พักผ่อนเธอเจ้าปิ่นสิน
ปีพาดชักและรัวเลยครับ รัวเลย คุณโก ลงจากเรือแล้วก็นั่ง เจรจาพักผ่อนเดี๋ยวเป็นภาพทำเพลงชิง